พร้อมแล้วนะครับอ่ะคุณเงาะเชิญครับ
ขอเสียงตบมือให้กับสิงโต ศิษย์หลวงปู่บุญมีครับวัดอ่างแก้ว อีกหนึ่งคณะครับขอบคุณพี่โม บุญมีแล้วก็คุณบอลและทีมงานครับ วันนี้มาสวยงามครับ เอาครับ
ใคร ชมสิงโตแล้วจะมาร่วมทำบุญก็เรียนเชิญนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับวันนี้มาช่วยกันทุกคณะบอกร่วมทำบุญกันหมด
ทีมงานสิงโตมาร่วมทำบุญกันแล้ว
ครับผม
ก็เหมือนเราตั้งต้นพระป่านะครับ
ขอบคุณเพจ สิงห์ละอ่อนไทยแลนด์ครับและ เอฟ ซี ของชุมชนคนรักสิงโตครับ
เอฟ ซี ทุกท่านที่มาชมสิงโตนี่ร่วมทำบุญมาแล้วกับทางวัดราชคฤห์นะครับ
อ่า ถูกต้อง สาธุ โอ้โห นี่ลีลา
หลายๆคณะด้วยกันนะครับสิงโตหลายๆคณะด้วยกันร่วมทำบุญกันมา
เราเป็นกำลังใจให้กันครับ ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบ เวลาท่านมีเยอะ ในช่วงที่ลงมาท่านสามารถพักได้ ลีลาและท่าทางครับติดรถปูนนี่ครับ สิงโตกีเกจิก็ดังแห่งภาษีเจริญ ท่าทางและลีลาที่สวยงาม ขยับมาแบบนี้ รางวัลว่ายังไงครับมากันหรือยังครับทางด้านรางวัลกำลังเดินทางมา ที่ชอบครับศิษย์หลวงปู่บุญมีภาษีเจริญบ้านเรานี่ใกล้ๆขอบคุณพี่หมู บุญมีคุณบอส กับผลงานทางด้านการแสดงที่ล้ำหน้าและพัฒนาครับมาแล้ว นี่ครับ คุณบรรโนครับดูแลนะครับ คุณพิสันสุขพิจิตรจัดอีกแล้วคุณมโน มาแล้วครับจัดมาเอง โอ้โหยาวเหยียดคุณมโนดูครับหนึ่งพันบาทครับขอเสียงตบมือดังๆครับมาแล้วรางวัล
เฮียหล่อนะฮะ
ครับผม
ประเดิมด้วย หนึ่งพัน บาท
ใจเย็นๆครับ ชื่อเรื่องมาหรือยังชื่อเรื่อง
ชื่อเรื่องต้องมาแล้ว
อ้าว ใจเย็นๆนะลูกไม่ต้องรีบ
ติดดอกเหมยเนี่ยคุณนูน
ติดดอกเหมยเลยครับคุณมโน
ไปเหน็บที่ดอกเหมย
แม็กไม่มีแม็กไม่มี โอ้โห วันนี้มาสวย ใจเย็นๆสามร้อยหกสิบองศาหมุนมาแบบนี้ ตบมือดังๆครับศิษย์หลวงปู่บุญมี
ครับและสำหรับศิษย์หลวงปู่บุญมีนะครับนะมาในชื่อเรื่องว่าพยัคฆ์หมอกเหินฟ้าลุยภูผาข้ามวาลีกินดอกไม้ทิพย์มงคล
นี่นะ อีกรอบหนึ่ง
นี่จดอยู่ไม่หลงหรอก พยัคฆ์หมอกเหินฟ้า
อ้าว
ลุยภูผาข้ามวาลีกินดอกไม้ทิพย์มงคล ถ้าเฮียโป้มาต้องอีกอย่างหนึ่ง เฮียโป้มาต้องบอกพยัคฆ์หมอกเหินฟ้าขึ้นภูผาลุยวาลี กินดอกไม้ กินดอกไม้สลีเวศ
อ๋อ
ขอบคุณครับด้านรางวัลครับชื่นชอบติดรางวัลกันได้ สิงโตดีเจตี ถูกกำลังแรงใจครับ เป็นอีกหนึ่งคณะที่พี่น้องวงการสิงโตรัก พี่หมู บุญมีและก็คุณมอน ใจเย็นๆก็ไม่ต้องรีบเวลาท่านมีเยอะ จังหวะมันได้หรือเปล่า ขอบคุณเสียงตบมือ เป็นกำลังใจครับสิงโต
และเป็นทีมงานที่สี่นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับนะศิษย์หลวงปู่บุญมีครับ นะครับมาชมกันต่อครับทั้งหมดสิบทีมงานด้วยกันค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทีมงานโฆษกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นน้องชลบุรีอ่อนเล็กตูนวัดมะเกลือ จอมแจงเชิญยิ้มและผมแลน หัวอีแต๋วนะครับนะ
หัว ชอบจริง ตรงเนี้ย จะดังก็ตรงนี้แหละนะตอกใจ จะเปลี่ยนตรงนี้ดังตรงนี้แหละ โอ้โห เห็นไหมเห็นแล้วตบมือ หมุนมาแบบนี้ ตอนนี้มันโดดได้ใจไว้เฮ้ยเสียงดังๆหน่อยแล้ว
โดดได้ใจก็ได้โดดได้ตังก็ได้แต่ตอนนี้ตัมาน้อย
ฮะ ถูกต้อง ผมสงสารเขานะนั่นแหละ
จริงเนี่ย
ผมขับรถไปที่ผ่านเห็นเวลาซ้อมเนี่ยเขาวิ่งคนเดียวเลย
เหรอ
ศิลปินวิ่งอยู่ตามเขาบอกออกกำลังกาย
ถ้าอยากให้วิ่งหลายคนหาสร้อยไว้แล้วจะได้วิ่งหลายคน
อ๋อ โอ้จริงๆ
วิ่งพอบอกหาสร้อยมองสร้อยอะไรอยู่เปล่าวะ
อ๋อพระคุณเสียนักเจ้าวราช อ๋อ เออนี่ครับขอบคุณพี่แอนสัมปยาวันนี้มาดีครับเป็นหลวงปู่ดี
แอนสัมยาบอกวันนี้โคศกเต็มที่
ครับผม
มีปัญญาจุกจุกเข้าไป
ครับผม
วันนี้แบกตังมาไม่เยอะ
ครับ
แค่หลังแม่โขงเท่านั้นเอง นะแล้วแบงค์นะไม่ใช่เหรียญ
อ่ะ ชมกันต่อครับศิษย์หลวงปู่บุญมีเป็นคณะที่
คณะสี่ทีมงานที่สี่
สี่
คณะสี่วัดอะไรคือเขาโกรธผมตั้งแต่ซอยสำเร็จทิ้งแล้ว
ทำไม
เขาเรียกผมกินเบียร์ผมบอกผมไม่กินผมทำหน้าที่อยู่
อ๋อ อ๋อ
ที่ผมไม่กินเพราะมันแดดมันร้อน
อ๋อ
แต่ตอนนี้กำลังได้อยู่ เห็นได้ข่าวโดนบอกเวลา พอเมาชอบไปร้องเพลงเหรอเราทัศนะเดียวกันนะผมก็ชอบร้องเพลงเหมือนกัน อ่ะ
เป็นคณะที่สี่ครับเป็นของหลวงปู่มีวัดอ่างแก้ว
อ่ะชื่นชอบมอบรางวัลกันได้ครับ
รับผม
ก็ทีมงานต่อไปนะครับสิงห์เจ้าพ่อเจียกี่เอ๊ะคณะที่ห้าอ่ะเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ขอบคุณอาหารการกินครับวันนี้ทีมงานของพปร โดยชลบุรี เป็นกำลังใจครับตอนนี้ดอกเหมยสำเร็จเรื่อง เสียงตบมือดังๆกับศิลปินคนนี้ครับ นี่คืออีกความสำเร็จ ทางด้านสิงโตกินดอกเหมยและขอบคุณทางด้านรางวัล คุณพิศักดิ์คุณพิจิตร
ขอบคุณเฮียหลอนะประเดิมรางวัลไปแล้ว
ครับผม
อ่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบมอบรางวัลกันได้นะครับ
อ่า ทุกคณะนะครับมอบให้ได้เลย นี่ครับเราก็เปิดโอกาสให้พี่น้องนั้นมอบรางวัลชื่นชมชื่นชอบ ชมการแสดงสิงโตกันในค่ำคืนนี้และพรุ่งนี้ก็ห้ามพลาดครับ
รางวัลมาแล้ว อ่ะรับรางวัลนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ปากนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
อ่ะ อ่ะ
ดูครับ
เอาละ
ด้านซ้ายมือครับสิงโตด้านซ้ายมือ
ตอนนี้เลยฮะรับรางวัลก่อนครับ
โอ้โห
ดอกเหมยไม่เท่าไหร่หรอกนะมาเอารางวัลก่อน
อ่าอ่างเปาอูเตี้ย
ใครเกิดวันพุ
รู้ได้ไง
อ๋อสีเขียว แสดงนี่ตาบอดสีเรา
อ๋อ
แต่ละคณะดูธงไว้ด้วยนะครับลมแรงนะครับ
ครับผม
ระวังจะหงายท้อง
อ้าวเหลือกินเหลือใช้ครับตบมือแล้วรวย โอ้โหถ้าอยากรวยต้องตบมือ
อยากรวยต้องปรบมือ
เวลาสิงโตคายดอกเหมยออกมาให้เหลือกินเหลือใช้
อ่า ใครใครตกคณะหนึ่งในคณะสี่
อ๋อ
รวยยังรวยยัง
อ้าว
ขอยังไม่รวยเลย
อยากไม่เลย
ครบเจ็ดคณะ
ผมเจ็บกัน
ไม่เอาเอาเลขบัญชีหัวหน้าคณะไหม
เออ
นะเดี๋ยวขอให้
ดู
ได้โอนได้
เอ้ มาแล้ว
ขอบคุณนะครับอยู่เป็นกำลังแรงใจกัน
ครับพอ วับ ทึกเนื้อตัว ขอบพระคุณครับ คุณพี่หมูขอบคุณคุณมอสด้วย
ครับผม
นะ
วัดอ่างแก้ว
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจ ที่มอบให้นะครับวันนี้ กราบขอบพระคุณครับ อีกหนึ่งท่านวันนี้เดินทางมาเป็นกำลังใจ
มี มีคนส่งเลขบัญชีมาให้แล้ว
นะ
เป็นเลขบัญชี